เทสระบบให้ดูครับ นกบินออกเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจมส์สายชิวนะครับ วันนี้อยู่ที่ศักดิ์สุพรรณครับ ศักดิ์สุพรรณการช่างครับ อยู่ที่ สุพรรณบุรีครับ อำเภอดอนเจดีครับ คันนี้ก็เป็นตัวถือว่าตัวนี้ขายดีมาก ตู้58ครับปาก2เมตร90ตู้5ฟุต5ฟุต8ตัวนี้เป็นตัวเดิน12ครับ ช่างกิจ ช่างกิจถังน้ำมันกี่ลิตรเนี่ย
ต้องประมาณ200นะ
200ได้ไหม
ถ้าน้ำมัน ถึง
100
150หรือ200อะประมาณ
ร้อย
180ได้ไหม
ได้
ถังใหญ่อยู่
170 180อะไร
ถ้าทั้งวันนี้ได้ไหมถังเนี่ย
ได้ แต่ ได้อยู่ ทั้งวัน ตีว่า6 โมงตีละครั้ง
6 โมงตีละครั้ง
เติม
ตัวนี้คานเหล็ก สวย ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ
โดนย้อน
ให้บานย้อนเป็น
โด โด โดย้อน
พาชมรอบๆคัน คันนี้รอใส่ลูกดาวครับ เดี๋ยวให้ชม
ขั้นเหรอขั้นเหรอ
เลดเงาเงา
ขั้นขนาดช่วงตี บอกไปขันยัง
เอามาให้ชมครับ มาให้ชมกันบ่อยๆครับ FC
ตัวไอ้ขันเที่ยวที่ตัวเรามา
ช่างกิจเคยชั่งน้ำหนักไหมตัวนี้
น้ำหนักตัวพี่
ไหน
ตัวเนี้ย
อันเนี้ย
7 ตันกว่าไม่ถึง8 ตันเลย
ถ้าตัวใหญ่อะตัวใหญ่ละมันห่างกันเยอะไหม
ตัวท็อปอะ
ตัวท็อป
ตัวท็อปก็น่าเป็นตันเลย
FC ชอบ ฝาครอบหม้อน้ำเนี่ย
ถ้าเนี้ย
สวยดี FC บอก
ถ้าตู้เนี่ยเก้ากว่า
อ๋อตัวนี้เป็นตัวใหญ่ใช่ไหม
ตู้ บุประกอบไป ตู้ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ9 เนี่ยทอดตุ๊กตาลูกปืนตุ๊กตาสี่ตัวก็ดึงออกได้เลย ลูกยางสึกก็กลับด้านได้พี่ยังใช้ได้อยู่นะ ถ้าสึกด้านหนึ่งแล้วกลับด้านอีกแถบมาได้
ตัวนี้นะ
ไหวแต่ถ้าเป็นยอยไอ้กากบาทก็หูถอดน็อตไม่รู้กี่ตัวเลย4 6 8 10
อยู่กับผู้เชี่ยวชาญ ด้านการรื้ออย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
ประกอบไม่เป็น
ประกอบไม่เป็น
ในลือครับไม่ได้ประกอบ
เอาตัวนี้ทำสีนี่เหรอ
ไม่มีปั๊มซี่นี่นะ ตัดดิ สั่งซี่ได้เอาซี่อะไรเนี่ย แต่จริงอะชอบซี่เดิมมันกว่า แต่ซี่เทาๆอะ เออถ้าดูมันตัดดีนะ
จะขาวก็ไม่ขาวนะออกแบบ
มีช่างเทปมือปากกากับพ่นซี่ให้ทั้งคันเลยเนี่ยลูกเขี้ยว กิจบรรลัยยนต์
นี่ครับ
สุดยอดในความเร็วความแรงนะอันนี้ ไม่มีอะไรแล้วคันนี้ใช้ได้
เดี๋ยวพาชมอีกคันอันนี้ของลูกค้าหรือว่าที่อู่
ข้องคนอู่ทอง
อ๋ออู่ทอง เอาคันนี้ทำอะไรครับนี่ บิวเหรอ
เข้ามาบิว ทำซี่ไม่หาแต่เตา อู้นะจี๊ดนี่หาซี่ โอ้ มือกรอบอ่ะ ช่างจี๊ดจัดให้ เออดูต้องใส่ทั้งโค
ดูรอบๆคัน
ใส่ทั้งโคทั้งโคมาทุกคืนนะเอาก็ดีใจแล้วโอ้ ถ้าละครตีบึ้มบับบึ้มบับเอา
ตัวนี้ jo8C
ถ้ามีตังก็เอาอะไร รู้นะรู้เนี่ย ทำไมอ่ะ ค่าซักขนาดเลย เอาอันนี้แทน ไม่มีตังค์เลยเออก็บอกให้ขายซาก
รอวันที่1วันที่16ก่อน
ทำไมเที่ยวค้าง
รออีกแล้ว ถูกหวย รางวัลที่หนึ่ง
เรื่องนี้การเงินขัดข้อง
อ่ะพามาชมที่อู่ศักดิ์สุพรรณครับนี่เป็นบริษัทนะครับ ใครสนใจติดต่อได้ ลูกดาวมาแล้วครับ2 ลูก วันนี้วันอาทิตย์ครับ รอชมคันนี้ คันนี้ยังไม่เสร็จเลยครับนี่ ขึ้นคอขึ้นปาก นี่ครับ ใครสนใจ ตัวเล็กตัวกลางตัวใหญ่ก็ลองโทรมาได้เดี๋ยวให้เบอร์โทรไป เบอร์โทรตามนี้เลย
ปิดหนัง
อยากได้ของใหม่ของเก่านี่จัดให้ได้หมดนะครับ จะเป็น JO หรือว่ามิตซู ได้หมดครับ โบเดี่ยวโบคู่ครับ อู่ศักดิ์สุพรรณเนี่ย จัดให้ได้หมด ให้ดูงานของเขานะครับ งานเชื่อมแน่นหนาครับ ช่างกิจทำอะไรบ้างอยู่เนี่ย
ไม่ทำเลยที่วันนี้พักนี้หยุดเตรียมตัวไปงานปีชาติ มาก็มีอะไรมีรายวันทำนู่นทำนี่ทำนี่แล้วก็กำมนงกำมนาบ้างนิดหน่อยใส่น้ำมันก้อน โต้ไปเลยไปแผ่น แค่นั้นแหละประมาณนี้
ส่วนมากจะนั่งอู้ใช่ไหม
ใช่หน้าที่รักของเรานั่งอู้ ไม่ทำอะไรรักของเรา
อันนี้ตู้ที่เอามาใช่ไหมเนี่ย
ใช่ เราทำ
ต้องรอชม
มาทดสอบ มาลอง
อันนี้ส่งที่ไหนเนี่ยคันนี้
ยังไม่ดูเลย แต่เอามาลองวิชาครั้งเขามาปรับแต่งกันนิดหน่อย ก็ส่งมันส่งช่วยส่งช่วย
ส่งมันได้นะ ส่งได้นะตัวนี้ นี่ครับ จะต้องรอดูตอนเก็บสีนะครับ
ชุดนอนด้วย นี่เป็นรถเล็กรถเล็กช่วงล่าง10
ช่วงล่าง10อ๋อตัวเดินเล็กนี่ลืมดู
ใช่ครับช่วงล่าง10รถเล็กรถเล็กคันนี้ช่วงล่าง10
โซ่กี่ข้อเนี่ยตัวนี้
นี่น่าจะประมาณ45 45ถึงว่าน่าจะถึง45โลเลยนะมึง
เจ๋วเลยว่ะคันนี้1.55 ล้านได้ไหมตัวนี้ ถึงไหม
10โลละล้าน10รู้ได้ไงประมาณ45 43 45ประมาณ ราคาแบบนี้ล้าน55แค่ประมาณนั้นเนี่ยเพื่อจะถูกด้วยเพราะว่าตู้เรา ไม่ตู้เราสั่งมาตู้ไปเอา
โรลเลอร์กี่ลูกนะ10ลูกใช่ไหม
ครับผมข้างล่าง10บนช่องบนช่อง อันนี้ช่วงล่าง10 ที
มันจะแบบสเตอร์กี่ฟันตัวนี้
ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยได้นับเหมือนกัน
25ใช่ไหม
แต่เล็ก
นี่ น่าจะ25โอ้ย10ก็แรง
มันคล่องนะพี่มันรถเล็กเร็วเบาปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บก็แค่นิดไปได้หมดอ่ะ แต่คันนี้ไม่ธรรมดา
ล้อนำ18เจ๋วเลยครับ
เล็กพริกขี้หนูครับคันนี้กำลังดี รอดูได้เลย
ใบใหญ่ยาวเนี่ย
ใบน่าจะ
70หรือ80เนี่ย
ประมาณ80ข้างล่างข้างหลังต่อ80เพราะอันนี้ใบ นี่ก็ใบไม่ต่อปลาย75 80ประมาณนั้น
พาไปชมในอู่ครับ วันนี้ช่างหยุดโอ้ทำอยู่2คนครับ แวะมาเล่นหน่อย ใครสนใจก็ติดต่อมานะครับ ตัวนี้กี่ฟุตครับช่าง
5 ฟุต 8
โอ้โหดูใหญ่เนาะ5 ฟุต 8ดูสูงดูใหญ่มากครับ ถือว่าตัวนี้ ทางอู่นี่ขายดีมากนะตัว5 ฟุต 8พาไปชมครับ ส่วนเครื่องยนต์นี่แล้วแต่ลูกค้ามาคุยเอานะครับ อยากได้เป็น jo8c หรือว่ายังไงก็ คุยได้ครับ สวยจัดเลยอ่ะ มา ดูช่างเขา ใส่สายพานหน่อย โอ้ ทำคนเดียวเลยช่าง คนเดียวเลย
สองคนกับเมีย แต่วันนี้เมียไม่
อ๋อ นี่เราทำทั้งคันเลยใช่ไหม
ทั้งคันครับยกเว้นช่วงล่าง
เหมาเลย ตั้งแต่ขึ้นตู้เลย
ทั้งหมดยันขึ้นโครงเลยทั้งหมด
อ๋อ เดี๋ยวพาไปชมครับ มากันบ่อยครับอู่นี้ใครสนใจที่ จะสอบถามอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกันนี่ ตั้งแต่ขึ้นตู้ครับ อยากได้เป็นเหล็กสแตนเลสได้หมด นี่ครับ ตู้เล็กตู้ใหญ่ ได้หมด งานก็โอ้โหแน่นนะ ดูเลย 5 ฟุต 8นี่ใหญ่นะ ใหญ่มาก ตู้ใหญ่ ให้ชมงานดิบครับทุกคน ยังไง ตัวเพลา เลดเงาสวยมากเลย แล้วก็ฝากไว้ด้วยครับ ช่อง YouTube เจมส์สายชิว หรือว่าใครสนใจยังไงก็ติดต่อมาครับ ติดต่อคอมเมนต์มา เดี๋ยวให้เบอร์โทรไปครับ นี่ครับ โอ้ขึ้นสดๆ แบบนี้เลย นะครับ อ่ะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวก่อนครับทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ